สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาอีกแล้วกับเมนูง่ายๆอีกคือเก่าค่ะ มาพร้อมเทคนิคพิเศษท้าที่เฮ็ดให้ไข่ตุ๋นของเฮานุ่มๆเด้งๆนะคะ เข้าไปเฮ็ดกันเลยจ้าก็สิมีไข่ของเฮานะคะ ใส่เป็นห้าฟองนะคะไผสิใส่จักฟองก็ได้นะคะ แค่มีโตซอยพิเศษของเฮาคือหนังยางนี่เองจ้า รัดไปเลยจ้าตามปริมาณของไข่ของเฮานะคะ ได้แล้วก็คนผสมกันพักไปนะคะ แล้วก็เติมน้ำอีกหนึ่งส่วนเข้าไปค่ะ ตามขีดหนังยางของเฮาเลยนะคะก็เทผสมไว้เลยจ้า แล้วก็สิมาเริ่มปรุงเครื่องปรุงของเฮาเนาะค่ะเนาะก็สิเป็นน้ำตาลทรายค่ะ ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ซอส แล้วก็น้ำมันหอยอีกเล็กน้อยค่ะ ตัวนี้ก็สิขึ้นอยู่กับปริมาณของเฮาที่เฮาใส่นะคะ แล้วก็คนผสมกันค่ะ แล้วก็สิมีน้ำอีกหนึ่งส่วนนะคะ มื้อนี้เราสิใส่น้ำสองส่วนเนาะค่ะเนาะ ต่อไข่หนึ่งส่วนนะคะ คนผสมกันเลยค่ะ แล้วก็ไปเทรวมกับส่วนผสมเรา แล้วก็คนให้เข้ากันเลยจ้ะ เราก็มาเริ่มกรองไข่กันเลยนะคะ กรองนะคะ วันนี้เราก็จะเป็นแบบโอ้ยตะมุตะมิน่าเอ็นดูนิดนึงนะคะสำหรับที่กรองของเราเนาะ แต่ก็ข้อดีของเขาก็คือ ตามันถี่ ตามันถี่มันก็เฮ็ดให้แบบว่าเอ่อไข่มันมันเนื้อมันเนียนละเอียดยิ่งขึ้นค่ะ แต่ว่าสมมุติว่าใครมีแบบว่าตาใหญ่หน่อยก็กรองสองรอบนะคะ ก็จะช่วยให้แบบว่าไข่เราเนื้อเนียนละเอียดเนาะ เดี๋ยวมาเฮ็ดท็อปปิ้งของเฮาต่อเลยค่ะ นี่ก็สิใส่น้ำมันกระเทียมไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นหมูหมักของเฮานะคะ สับ แล้วก็ใส่เป็นอ่าซีอิ๊วดำเพิ่มสีนิดหน่อยค่ะ ไม่ได้ปรุงรสนะคะ เพราะว่าปรุงมาไว้แล้วเนาะ ก็ตกแต่งหน้าตาของเราเลยจ้า นุ่มๆเด้งๆ แล้วก็สิมีกลิ่นหอมนะคะ เป็นของน้ำมันงากับหมูหมักของเรานะคะ นี่ได้ที่เรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ มาเลย